ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลทับกุง อำเภอหนองแสง ได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาธุรกิจบริการดินและปุ๋ยชุมชน One Stop Service ซึ่งเป็นโครงการเงินกู้ภายใต้แผนฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อให้เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบสามารถเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุนการผลิต ด้วยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการวิเคราะห์ดิน และใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน เพื่อพัฒนาศูนย์ให้สามารถดำเนินธุรกิจในการจัดหาปุ๋ยที่มีคุณภาพใช้ในชุมชน โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรจังหวัดอุดรธานี และสำนักงานเกษตรอำเภอหนองแสง ด้านการจัดฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาเทคนิคและบริหารธุรกิจให้แก่สมาชิก และจัดเวทีเชื่อมโยงเครือข่ายตัวแทน สดปช สพก และแปลงใหญ่ อีกทั้งได้รับการสนับสนุนชุดตรวจวิเคราะห์ดินจำนวน สิบ ชุด แม่ปุ๋ยจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ กระสอบ และเครื่องผสมปุ๋ยจำนวน หนึ่ง เครื่อง เพื่อให้ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน บริการตรวจวิเคราะห์ดิน แปรผลให้คำแนะนำในการจัดการดินและปุ๋ย รวมถึงรวบรวมความต้องการและจัดหาแม่ปุ๋ยมาจำหน่าย และบริการเครื่องผสมปุ๋ยแก่เกษตรกร สดปช.ตำบลทับกุง ได้ดำเนินการตามโมเดลธุรกิจบริการดินและปุ๋ยเพื่อชุมชน One Stop Service ดังนี้ หนึ่ง มีช่องทางบริการ โดยการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์ การประชุม งานแสดงต่างๆ และแปลงเรียนรู้ สอง กลุ่มผู้รับบริการ ได้แก่สมาชิกสดปช เกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่ สพก และเกษตรกรทั่วไป สาม สินค้าและบริการ ได้แก่การตรวจวิเคราะห์ดิน การแปรผล การให้คำแนะนำการจัดการดินและปุ๋ยเบื้องต้น การรวบรวมความต้องการ และการจัดหาแม่ปุ๋ยมาจำหน่าย และการเปิดให้บริการเครื่องผสมปุ๋ย สี่ การบริหารจัดการกองทุน มีค่าสมัครสมาชิก และค่าระดมหุ้น ห้า รายได้จากการจำหน่ายแม่ปุ๋ย ได้แก่ค่าตรวจวิเคราะห์ดิน และการจำหน่ายปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน หก การจัดสรรผลกำไรสุทธิให้แก่ผู้ถือหุ้น เข้ากลุ่ม บริหารศูนย์ และสาธารณประโยชน์ จากการให้บริการดินและปุ๋ยเพื่อชุมชน ทำให้ศูนย์มีรายได้ มีเงินทุนหมุนเวียน เกษตรกรได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องดิน เรื่องการใช้ปุ๋ยที่ถูกต้อง เรื่องการลดต้นทุนการผลิต ลดการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืช เกษตรกรในชุมชนได้รับปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพและราคาที่เหมาะสม